ชายวัย หกสิบสอง ปีชาวอำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย ถูกรถเก๋งเสียหลักพุ่งข้ามเลนชนในพื้นที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย จนกลายเป็นคนพิการนอนติดเตียง คู่กรณีไม่รับผิดชอบ แถมให้เจ้าหน้าที่โทรมาไกล่เกลี่ยขอจ่ายเป็นค่าทำขวัญแค่ หนึ่งหมื่น บาท ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่หก ตำบลโพนทอง อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย รายหนึ่ง ได้ร้องผ่านสื่อมวลชนเพื่อขอให้ช่วยนำเสนอเรื่องราวของนายพิจิตรแสงสว่างอายุ หกสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ หก ตำบลโพนทอง อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย ที่ต้องกลายมาเป็นผู้พิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนอนติดเตียง หลังประสบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักข้ามเลนมาชน รถกู้ภัยอบต.โพนทองที่กำลังไปส่งลูกชายของนายพิจิตรไปบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน หนึ่งในนั้นมีนายพิจิตรอาการสาหัส กระดูกคอหักสองข้อ กลายมาเป็นผู้พิการนอนติดเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และไม่มีความคืบหน้าเรื่องคดี ทางคู่กรณีไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บนถนนสายภูกระดึง เมืองเลย ช่วงตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย นางสุบินแสงสว่าง อายุ ห้าสิบสาม ปี ภรรยาของนายพิจิตร กล่าวว่าวันที่เกิดเหตุตนกับสามีและเพื่อนบ้านรวมเจ็ดคน พากันไปส่งลูกชายอายุ ยี่สิบแปด ปี ไปบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวชเลย ขากลับก็มาถูกรถยนต์เก๋งของคู่กรณีชนรถกู้ภัยอบต.โพนทองเข้าอย่างจัง หลังเกิดเหตุในครั้งนั้นจนถึงวันนี้ คู่กรณีไม่เคยมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บเลย ไม่เคยมาแสดงความรับผิดชอบใดๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้แต่การเข้าถามไถ่อาการของสามีตนที่ต้องกลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง ที่ผ่านมาคดีความกลับไม่มีความคืบหน้าใดๆ ทั้งๆที่คู่กรณีเมาแล้วขับ แต่ถูกปรับแค่ห้าร้อยบาท คงเป็นเพราะคู่กรณีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยในพื้นที่จังหวัดเลย จึงทำให้เจ้าหน้าที่เกรงใจ ครอบครัวตนก็มีเพียงสามพ่อแม่ลูก สามีตนนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัวยึดอาชีพขับรถเล่ขายของชำ ซึ่งแต่ละวันจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท แล้วสามีต้องมานอนติดเตียงอย่างนี้ จะหาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย ทุกวันนี้ต้องพาสามีไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีทุกๆหนึ่งอาทิตย์ หมดเงินไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่น บาท วันไหนไม่มีเงินก็ต้องไปหายืมญาติและเพื่อนบ้าน บอกเลยว่าตอนนี้หนี้ท่วมหัวหมดแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีก็โทรมาใช้ความพยายาม ให้เดินทางไปพูดคุยกับคู่กรณีอยู่หลายครั้ง ตนจะไปได้ไงในเมื่อแต่ละครั้งต้องจ่ายค่าจ้างลดไปครั้งละ สามพันห้าร้อย บาท แล้วตำรวจยังโทรมาบอกว่าคู่กรณีขอไกล่เกลี่ย โดยจะมอบเงินช่วยเหลือให้เป็นค่าทำขวัญในจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ตนก็อยากให้คู่กรณีเข้ามาดูแลบ้าง จึงได้ร้องเรียนผ่านสื่อในครั้งนี้